สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บแอปแบบสำรวจเสื้อกีฬานะครับออนไลน์ นะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แบบสำรวจเสื้อกีฬาออนไลน์ ซึ่ง เราสามารถแสดงผลในรูปแบบเว็บไซต์ ในรูปแบบเว็บแอป แล้วก็ข้อมูลจะอยู่ใน Google Sheet นะครับ เรามาดูที่เรามาดูตรงหน้าตาของหน้าเว็บก่อน โหลดมาแรกๆก็จะมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ข้างบนสุดก็จะเป็นแบนเนอร์นะครับ ก็เราเอาแบนเนอร์ภาพสวยๆมาติดนะครับ เป็นเสื้อของเราที่ทางร้านส่งมาเนาะ แล้วก็ถัดไปนะครับก็จะมีสองเมนูตรงนี้นะครับสองเมนูก็จะเป็นแบบสำรวจกับ ตารางแสดงผลนะครับ ซึ่งจะทำงานแบบเรียลไทม์นะครับ หลังจากตอบก็จะอัปเดตมาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหัวข้อนะครับ แล้วก็จะมีสองปุ่มให้เลือกว่าเป็นครูบุคลากรหรือว่านักเรียน ตรงนี้ก็สามารถไปเปลี่ยนข้อความในปุ่มได้นะครับ ว่าเป็นนักศึกษาหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตอนที่เรายังไม่เลือกก็จะยังไม่มียังไม่โชว์แบบฟอร์มนะครับ สมมติว่าผมเลือกนะครับเป็นครู ตรงนี้ก็จะมีตัวเลือกให้นะครับใส่ชื่อนะครับ ให้เลือกชื่อ จะสังเกตเห็นว่าในชื่อตรงนี้จะแสดง ทั้งสีเขียวแล้วก็สีดำนะครับ สีเขียวหมายความว่ามีข้อมูลคนนี้ ได้ตอบแบบสำรวจเรียบร้อย สีดำยังไม่ตอบนะครับ ลองกดนะครับ สีดำนายทดสอบอีกรอบ โอเคนะครับ จะ เพศตรงนี้ก็จะอัพขึ้นมาอัตโนมัติ เพราะว่าจะตรวจสอบจากคำนำหน้าชื่อนะครับ แต่ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ผมไม่ได้ล็อกนะครับ เปลี่ยนได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมเอา ไซส์เสื้อที่ทางร้านส่งมานะครับ ทางร้านส่งมาปุ๊บ ผมก็เอามาแปะตรงนี้เผื่อว่าท่าน ทุกท่านสามารถเช็คได้ว่าของตัวเองสวมขนาดไหนนะครับ เพราะว่าเสื้อบางยี่ห้อขนาดไม่เท่ากันนะครับ ก็ถ้าใครไม่แน่ใจว่าสวมเบอร์ไหนก็สามารถเอา สายวัดมาวัดรอบรอบอกวัดวัดความยาวได้นะครับ แล้วก็ระบุตรงนี้ว่าของตัวเองไซส์อะไรนะครับ สมมติว่าผมเลือกไซส์ L เนาะ แล้วก็เลือกรูปแบบนะครับ แขนสั้นแขนยาวนะครับสมมติว่าแขนสั้น แค่นี้ครับ นายทดสอบนะครับ เป็นเพศชาย ไซส์ L แขนสั้น กดบันทึกครับ พอบันทึกเสร็จปุ๊บก็จะมีข้อความแจ้งเตือนอยู่ข้างบน บอกว่าบันทึกเรียบร้อยจะมาเป็นแบบ toast นะครับ ซึ่งจะไม่แสดงในหน้าจอตอนนี้เนื่องจากว่ามันจะ ออกจากหน้าจอผมบันทึกแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราลองกลับไปดูฝั่งตารางแสดงผลนะครับ ตารางแสดงผลก็จะมาประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่ง การ์ดต่างๆตรงนี้ก็จะแสดงเฉพาะไซส์ที่มีนะครับ ก็ตอนนี้ที่มีอยู่แล้วในระบบก็คือไซส์เบอร์หกเบอร์ S เบอร์ M เบอร์ L เบอร์ เอ็กซ์ แอล นะครับ แล้วก็จะสรุปมาว่าจำนวนกี่ตัว แขนสั้นแขนยาวกี่ตัวนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาข้อมูลพวกนี้ส่งไปที่ร้านเพื่อให้ร้านทำเสื้อให้กับโรงเรียนของเราได้เลยนะครับจำนวนเสื้อทั้งหมด สิบ ตัวตอนนี้นะครับ ก็จะมีเบอร์ M สอง ตัวนะครับ เบอร์ L สี่ ตัว แขนยาว สอง ตัว แขนสั้น สอง ตัวนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีตารางนะครับ ตารางแสดงผลการสำรวจนะครับ ก็สามารถกรองได้นะครับ สมมติว่าในนี้ ในนี้มันจะมีทั้งของนักเรียนแล้วก็ของครูนะครับ ของนักเรียนก็มีของครูก็มี ก็ถ้าต้องการแสดงเฉพาะของครูบุคลากรก็กดตรงนี้ แล้วก็เลือกครูบุคลากร ก็จะแสดงเฉพาะของครูบุคลากรนะครับ แล้วก็สามารถกดถัดไปได้นะครับ หรือว่าจะแสดงกี่แถวก็ได้ตรงนี้นะครับนะครับ ก็จะแสดงตรงนี้ เวลาแจกก็ง่ายเหมือนกันนะครับ ของข้างบนเราจะสั่งที่ร้านให้ร้านทำ เวลาแจกก็เราตามนี้ได้เลย หรือว่าเราจะปริ้นเก็บไว้ เราจะคัดลอกไปวางใน Word วางที่อื่นก็ได้ ส่งส่งออกเป็น ซี เอส วี ส่งออกเป็น Excel ก็ได้นะครับ ปริ้นลองปริ้นดูครับ ตอนนี้ผมเลือกบุคลากรนะครับ กรองมาเฉพาะบุคลากรทุกไซส์นะครับ ก็กดเวลากดปริ้นก็จะออกมา ก็จะออกมาประมาณประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมย้ายไป ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะกดปริ้นได้เลยนะครับอ่าอันนี้ผมยกเลิกก่อนนะครับอ่าอันนี้ย้ายกลับมานะครับ โอเคนะครับอ่าสมมติว่าผมเลือกไซส์นะครับอ่าบุคลากรตรงนี้ ผมเลือกทั้งหมดดีกว่าอ่าทั้งโรงนะครับ เลือกเฉพาะไซส์อ่าผมเอาเฉพาะไซส์ M นะครับ มีอยู่ สอง ตัว เฉพาะไซส์ L มีอยู่ สี่ ตัวใครบ้างก็มีนะครับ แขนสั้นกี่ตัวแขนยาวกี่ตัวก็ได้ เวลากดปริ้นนะครับ เราไม่ได้เลือกอกลุ่มตรงนี้ แต่ว่าเราเลือกไซส์ก็จะระบุก็จะระบุเฉพาะไซส์นะครับ ก็จะระบุเฉพาะไซส์ตรงนี้นะครับ ก็เราจะได้รู้ว่าเป็นของใคร อันนี้ถ้าเราปริ้นหน้านี้ก็จะออกมาเฉพาะไซส์ L นะครับ ก็แล้วแต่เรากรองนะครับ เรากรองหน้าไหนก็จะได้หน้านั้นนะครับ โอเคนะครับ ถ้าสมมติว่าผมกรองทั้งสอง ทั้งครูแล้วก็มีกรองไซส์ด้วย เอาเฉพาะไซส์ S มีแค่คนเดียวเนาะ เอาเฉพาะไซส์ M เท่าไหร่ ถ้าไซส์ S ปุ๊บ ก็ประมาณนี้เนาะ มีแค่คนเดียว ไซส์ M มีสองคน ไซส์ L มีสี่คน ไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็มีคนเดียว ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สามารถที่จะกรองแล้วก็ ส่งออกหรือว่า print ได้เลยนะครับ ลองดูครับผมเลือกบุคลากรแล้วก็ไซส์ L ลองกด print ที่หัวหัวกระดาษก็จะระบุว่าเป็นของบุคลากรแล้วก็ไซส์ L นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งสะดวกมากเลยครับ อ่าเราลองไปเพิ่มของนักเรียนดูนะครับ ตอนนี้ผมจะกลับไปเพิ่ม แบบสำรวจไปเพิ่มของนักเรียนเนาะ เลือกชั้น ถ้าเลือกของนักเรียนก็จะขึ้นเลือกชั้นนะครับป หนึ่ง แล้วก็พอเลือกเสร็จแล้วก็เลือกชื่อนะครับ จะกรองชื่อเห็นว่าสีเขียวมีอยู่ แสดงว่าคนนี้มีข้อมูลแล้วลองกดเข้าไปดูครับ ถ้าข้อมูลมีแล้วเรากดเข้าไปดูปุ๊บก็จะแจ้งบอกว่าคนนี้มีข้อมูลแล้ว แต่ว่าถ้าเราต้องการแก้ไขก็สามารถแก้ไขได้ เราจะบันทึกไปที่แถวเดิมนะครับ จะไม่มีการเพิ่มแถวใหม่นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเพิ่มแถวใหม่เดี๋ยวการนับจะผิดพลาดนะครับ กดโอเคนะครับ ก็จะดึงข้อมูลเดิมมานะครับ เพศชายของเดิมเป็นไซส์หก แขนสั้น ถ้าเราต้องการเปลี่ยนก็อ่ะ เด็กคนนี้ไซส์หกจะคับนิดนึงนะเด็กบบหนึ่ง เปลี่ยนเป็นไซส์แปดบันทึกนะครับ ข้อมูลก็จะถูกบันทึกไปนะครับ แล้วก็ข้อมูลก็จะถูกอัปเดตนะครับ ลองดูของไซส์ เมื่อกี้ไซส์หกเนาะ เราปรับเป็นไซส์แปดมีไหมไซส์แปดลองกรองดูครับ ไซส์แปดมาแล้วครับนี่ มาแล้วไซส์แปดเนาะแต่ว่าข้างบนตรงนี้ผมไม่ได้ทำให้อัปเดตอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าข้อมูลทั้งหมด ก็จะอัปเดตอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ลองเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับของครูนะครับ อ่า เราเอาของคนที่ยังไม่ไม่มีข้อมูลเนาะกดเข้าไป เพศชายนะครับ เพราะว่าขึ้นต้นด้วยนายเนาะอ่า ไซส์ ครูคนนี้ใช้ไซส์ เอ็กซ์ แอล แขน สั้น โอเคครับ บันทึกครับ อ่าแป๊บเดียวเองก็เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เองครับง่ายๆนะครับ เรามาดูฝั่งการแสดงผลนะครับ โอเคนะครับ ของ เราแสดงทั้งหมดตอนนี้ไซส์แปดมีแค่คนเดียวเนาะ ลองเอาทุกไซส์นะครับอ่าก็มีสามหน้านะครับ มีสามหน้า ตอนนี้เราแสดงหน้าละห้าแถวก็มีสามหน้า โอเคครับ ลองปริ้นลองส่งออก ลองคัดลอกได้หมดนะครับ อันนี้ก็สะดวกเลยนะครับ เราสามารถเก็บไว้เป็นข้อมูล เวลาเราจะแจกเสื้อกลับไปนะครับ ก็สามารถเอาตรงนี้แหละไปปริ้นแล้วก็แจกติ๊กถูกได้เลย ซึ่งข้อมูลตรงนี้จะอัปเดตอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องกด refresh นะครับ ยกเว้นข้างบนนี้ จุดเดียวครับ ข้างบนนี้ผมยังไม่ได้ทำให้อัปเดตอัตโนมัติ ส่วนจุดอื่นอัปเดตอัตโนมัติหมดแล้วนะครับ ทั้งในหน้านี้นะครับ เรากดนักเรียนนะครับ เลือกชั้นป หนึ่ง อีกครั้งนะครับ เราจะเห็นว่าของป หนึ่ง เนี่ย เดี๋ยวจะเลื่อนลงนิดนึงให้เห็นชื่อนักเรียน เลขที่หนึ่ง เลขที่สอง มีแล้วเนาะ เลขที่สามปุ๊บ เลือกเพศก็จะเลือกมาอัตโนมัติตามคำนำหน้าชื่อนะครับ แล้วก็ไซส์นะครับเด็กคนนี้ เบอร์แปดเหมือนกันแขนสั้นโอเคบันทึกครับเราก็ลองบันทึกไปเรื่อยๆนะครับถ้าอันนี้ของบุคลากรถ้าฝั่งนี้ก็เป็นของนักเรียน ลองเลือกใหม่นะครับอของ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ชื่ออ่าสามขึ้นสีเขียวแล้วนะครับเราไม่ต้อง refresh นะครับก็จะอัปเดตอัตโนมัตินะครับ จะอัปเดตอัตโนมัติ นามสี่ต่อนะครับก็เป็นเด็กชายอ่าไซส์คนนี้ เบอร์ใหญ่หน่อยแขนสั้นบันทึก การบันทึกก็ไม่นานนะครับอ่าก็เสร็จแล้วแค่นี้นะครับ ลองใส่เพิ่มนะครับใส่เพิ่มของนักเรียนนะครับลองเอาป สอง ต่อนะครับอ่าของเมื่อกี้ผมใส่เฉพาะป หนึ่ง เนาะของป สอง ผมยังไม่มีข้อมูลนะครับอ่ายังไม่มีข้อมูลเลยสักคน ผมลองใส่ของอ่านามสามสิบนะครับ แล้วก็เพศหญิงเนาะ อ่าไซส์ หรือว่าไซส์แปดนะครับแขนยาว บันทึกนะครับ อ่าเราลองกลับไปดูฝั่งนี้นะครับตารางแสดงผลนะครับตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดสิบห้าตัวเนาะ สิบห้าตัวถูกหรือเปล่า อ่าสิบห้าตัวนะครับอัปเดตแล้วนะครับสิบห้าตัว แล้วก็มี อ่า ของนักเรียนป หนึ่ง ทุกไซส์นะครับก็มีอยู่ ทั้งหมดห้าคนตรงนี้ เบอร์หกเบอร์แปดเบอร์สิบแขนสั้นแขนยาวก็จะมีอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าจะกรองเฉพาะ ไซส์หกก็ได้สองคนจะกรองเฉพาะไซส์แปดของป หนึ่งก็ได้สองคน จะกรองเฉพาะไซส์สิบก็ได้หนึ่งคนนะครับซึ่งสามารถปริ้นออกมาแล้วก็จะมีหัวข้อเลยนะครับว่า ของชั้นไหนไซส์ ไหนนะครับถ้ากรณีเราเลือกชั้นแล้วก็เลือกไซส์นะครับแต่ถ้าเราต้องการปริ้นทั้งชั้นไปเลยนะครับปริ้นทั้งหมดที่อยู่ในชั้นนี้ก็ เราไม่ต้อง ระบุไซส์นะครับระบุแค่ชั้นก็พอนะครับระบุแค่ชั้นจากนั้นเราก็กดปริ้นตรงนี้นะครับเราก็จะได้แบบนี้เลยนะครับแบบสำรวจเสื้อกีฬาป หนึ่ง โอเคนะครับทั้งหมดที่อยู่ในป หนึ่ง แต่ลำดับที่ตรงนี้จะขึ้นมาลำดับจาก ฐานข้อมูลนะครับก็ก็ไม่เป็นไรครับเราสามารถเรามีข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับเราสามารถที่จะ สร้างเราสามารถที่จะแจกได้ถูกคนแล้วก็ มีข้อมูล ครบนะครับ โอเคนะครับใครที่สนใจแอปนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับก็ สะดวกมากนะครับ สะดวกมาก เนื่องจากว่าสามารถสั่งแล้วก็มีข้อมูลเก็บไว้ สามารถปริ้นออกมา สามารถกรองได้หมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตหยุดเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ